เอาพี่น้องมาหอดมาถึงกันแล้วนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในนะครับจับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะต่อสายตาของพี่น้องนะครับสำหรับรอบค่ำคืนนี้
แม่
เอาจังสี่พี่น้องเขามาแล้วจังสี่เพราะว่าวันนี้สนับสนุนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
นะครับ ใช่
โอเค
ขอเพื่อเป็นการขอบคุณแจ
ขอบคุณแฟนๆ
กเลย
พี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่
ใช่
ลำเพลินคอนเสิร์ตครับ อันนี้คือของฝากจากทีมงาน
สบู่สมุนไพรอิงออนนะครับแจกฟรีครับ
ครับ
ลุกมาเลยครับมีจำนวนจำกัด
พี่น้องครับ
แจกฟรี
ใดบ่คู่กันกายาวาเด้อ นะครับมันบ่คู่กันบ่เป็นอย่างเนาะนะครับตามร้านค้าร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีจำหน่ายนะครับสำหรับสบู่อิงออนนะจ๊ะ ทั่วแน่ถึงแน่บ่ถึงแน่กายาวากันนะครับโดยความหักความแพงนะครับความ คิดฮอดคิดถึงจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจังได้ เดินทางมาไกลนะครับจากจังหวัดมหาสารคามนะครับบ้านแพงพี่น้องเอ้ยมาหาพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาและทุกๆจังหวัดนะครับที่มาเหตุงานอยู่ทั้ง พัทยา
แม่
ทางชลบุรีนะครับพี่น้อง
ครับ
เอาพอ มื้อนี้มันขึ้นเหลือ
อะ
มื้อนี้มันขึ้นเหลือ
บ่เหลือเดี๋ยวพี่น้องเขามาเอาเหมือนเนาะ
ตรงเลย เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอา
เหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะไปอาจารย์
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอา
ขาดเธอขาดใจเอาพ่อเธอแม่
สอบ เดินทางถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วจับ นี่แหละเขาว่า ที่ไหนมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์ งั้นเหรอ คันได้ฮักกันแล้วขาดกันก็คือจะขาดอันใดอันหนึ่งในชีวิต โอ้หมอนี่บอกดี ขึ้นฮอดกัน ครับ คนเคยอยู่เคยกิน
โอ้มันจะของมีความรักเลยตอนแม่เอ้ย
อุ้ย เคยมีแล้วเนาะ
จงคืนกลับมาสู่รังรักเราพี่นั้นต้องการเพียงเจ้าห้องนอนหมอนเก่าที่เคยเอ็น กายให้มันเหมือนเดิมเป็นสุดที่รักของชายตราบชั่วฟ้าดินมาลายขาดนางเคียงกาย พี่คงสิ้นลอย
รอบแบบไหนกระมวล
ครับผมขอบคุณครับ
ครับเอาอุ้งอิงมาลูกมา
อุ๋งอิง
ออกแล้ว
แล้ว ว่า
มักไหลมองนี่ละ
ถ้าเบิ่งเด้ออุ๋งอิงมาสิบอกความใดวะ
ความไหน
พ่อมาจ๋าไม่ลาเด้อ
บ่ว่าดอก คือว่ามือนี้เลขออกอายุพละคนบุญมือนี้
นะ อีหลีเตี่ย
พี่
เอาจะไปยืนใส่
ได้ยินข่าวเด้
โอ้ยเนาะ
เออ ไป
เขาค่ะ
โอ้ยแต่
ผู้หนึ่งเปิดไม่รับ
เอาเปิดตอนไหน
เปิดตอนได้ไม่ให้เล่าน่ะ
ผู้ข้างหลังเปิดไม่รับ
จะมาดูตามาตาเรือ
ใส่ว่าสั่งเขาค่ะ
ใส่ว่าสั่งเขา เอาก็คือพ่อตะกี้พ่อมันซื้อไม้นี่ให้ไม่ขอร้อยเปิด บาดพวกว่าจะหยอกกันครับใหญ่รถเมย์อยู่ตั้งหลังแต่ทำไมตะกี้
อะไร
ก็สั่งมันหยอกกันแล้วก็ร้อยเปิดไม่
เปิดเลย
นี่แล้ว หยอกตั้งกันหลายๆบอสท่านเนาะ
เปิดไม่วางเลยบัด
เปิดไม่คือเสียงห้อง กิน
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับขอบคุณพี่น้องในเวลาที่จำกัด ไปดูข้างล่างที่ลูกพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วพ่อจะปล่อยงู
ฮะ
ทางพี่ไปทางคุณ
โอ้ยโอ้ย
ปล่อยงูจังไดพอเวทีหมอลำเลยนี่
โอ้ยบอกไป
สมมุติว่า
ไปเลยจ้า
ไปใส่
เฮ้ย
จ้า
ไกลนะ
ไปนะ
ไกลนะ
กิโล
เล่นอยังนี่ละจ้าได้บอกให้ไปเลย
แต่เขาบอกไปเลย
ขึ้นมาเลย
มาได้พี่น้องฟังเขามานะครับรีบเร่งในไวเข้าสู่ภายในนะครับมาก่อนว่ามีความสุข
ผู้ใดเขามารุ่นแล้วก็จะบอกเดี๋ยวนี้ทั้งงานนี่แง่เพื่อเรือแล้วว่าไม่มองดู
เป็นไง
ผู้ใดมารุ่นก็อยู่พุ่นแล้วเราหันมิกพุ่นละ
เพราะฉะนั้นเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลย
คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ ไม่หอนค่ะ ผู้สึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งจะเลิกจากเขา พัดไปเว้ากับเขาตอนใด หูจักแบบใด ฐานะใดบอกน้องได้ บ่ แล้วพัดเห็นไปแม่นพวกเขาแล้วพัดแชทไปเว้ากันอยู่หลายมาเว้าแบบทักทายคิดแน่บ่ใจแฟนใหม่ก็ห่วง บ่คือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังสันอายฮักได้บ่ อายอยากให้แฟนใหม่เอาตามที่คันแม่นน้องอายสิคิดจังใดหรือว่าอายฮักได้ ถ้าน้องเฮ็ดจังสี ขอบคุณค่ะ
สุดยอดความหมายเลย
อย่าไปเฮ็ดใส่กัน
แมน
อย่าไปเฮ็ดใส่กัน
แมน
เพลงเว้าเรื่องเพลง
โอเรื่องเพลง
มันต้องเฮ็ดจังเสีย
หมาย
ไปแล้วตกใจ
มันจะคือ
ถึงว่า
เบิด
จังสั่นบ่สั่นได้เลย นี่นะ
แม่นจ้ะ
ยืนอยู่ข้างยืนไปไม่พยาบาลมาแล้วยืนไม่พยาบาลระวังได้ก่อน
ว่าจังไหนน้องพ่อ
เทียบ
ถือเลขป่ะจ้า
หมานบ่เอาเพลงอะไรต่อไปลูก
จ้าฝันของอายไม่ไผเป็นนางเอก
เดี๋ยวข่อยแจกสมสักวันบัดที่นี่เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มสมโอทีมีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสม
จ้า
ควบคู่กันมา
สารสกัดจาก
ครับผม
โสม
โสม
นะจ๊ะวันนี้นะครับพี่น้องเขาที่มาหอดมาถึงแล้วไปที่ไหนไปด้วยกันไปทุกที่แจกฟรีสุสุมองกับเครื่องดื่มสมโอทีเปิดไฟ
เปิดไฟ
ขออายุ18 ปีขึ้นไป
จ้า
เดินไปที่
สูงจ้า
บูธงานศพของเรานะครับแจกฟรีคนละ1 ขวด
เอาลุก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 
ยางไปสักลุกสักลุกเข้าสุกกัน
ด้านหลังครับด้านหลังเข้าแถว
ถือเก้าอี้ไปนับก็ได้มาท่านได้หลายเราได้ถือไปนับก็ได้ครับ
กรุณาเข้าแถวให้เป็นสาวน้อยด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยอู้สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
ก็วางสั้น
ฮะ
ก็วางสั้น
สุดยอด
เอาว่าระเบียบบ่ได้เด้
สุดยอดเลย
เอาติ ว่าระเบียบบ่ได้
เสื้อสาวน้อยยังอยู่นะครับ
โอ้ยังอยู่ครับ
ยังอยู่
เสื้อสาวน้อยยังอยู่
เสียสาวน้อยยัง
เอามาดีมาดี
เอามึงมาดีเลยเนี่ยมึงมาไปเจ้สาวน้อย มันเบาดีมัน
เหลือหลายตัวด้วยนะครับ
เหลือหลายตัวพะนะ
เหลือแต่ 2XL เนาะ
โอ้ 2XL
เหลือกับ S นะครับ
2XL
ใครสนใจนะครับผมอยากได้นะครับก็เหลืออยู่นะครับเหลือไม่เยอะ
ไอ้มึงน่าจะว่าเหลือไม่หลาย
เอาเฝ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาครับพี่น้องครับนะครับ
เดินไปรับเครื่องดื่มโซโอทีอ่ะ
ทีมงาน
ไปอุ๋งอิงเราไปกันต่อเลยไปอาจารย์เฮ้า
ไปใส่บ่
สาวน้อยเพชร
น้อหัวใจ คนมาเขตมีหลายหลายเลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้ มันไหลอีหลีตัวนี้
นานๆมา นานๆมาเอาที เย้
โอกาสคือตอนแล้วก็แอบรออยู่ห่างๆได้มีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาทยังคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาวันนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนพ กันหากยังคงเมินอาจอีกเกิน2 3 4 5ต่างกับทางน้องนี่นะคิดที่หาก็มีแต่เพื่อนเนี่ยแต่จะบอนจะบอนจะบอนอำฮอนเหลือเกินวันนี้เขาเป็นแฟนเพิ่นหรือสิเอิญได้แค่คน คุย สุยหรือสึงสุยสุยละนางสุยสุยสุยคิดฮอดบ่คือเป็นแค่อะไรเมาย้ำได้จะส่ง I love you บ่มีไผอยู่จะหัวมีเฮาเป็นผู้จ้าบ่ว่าบ่หายสกลับมาหูอยู่ละว่าน้องพาไม่ลอยเป็นสู่ปล่อยสารน้องน้องเฮาถึงว่าเศร้าคำนี้ อยากถามอีหลีน้องมีสิทธิ์แน่บ่นะ สาวในตะกร้าหัวใจอายหลายคักน้อง ให้คือนางเอกคันแล้วละบ่มีซื้อน้องบ่หากต้องมาคือละก็กันแน่นอนเหลือเหตุใจ ตัง โซให้กันโซโซละนางโซให้กันหากว่าสวรรค์บ่อนุญาตเป็นคู่โซให้กันหากว่าความฝันน้องมาไกลสุดคู่ควรไอ้สู่บอกกันแน่เดี๋ยวหูละบุญอยู่บ่ถึง น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียวทางยางก็พ่อก็บอกไปต่อดึงผู้ใดมาเกี่ยวโลกทั้งใบให้อายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบ่เป็น คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างอย่าหลอกอย่าบังนะน้องยังบ่แม่นบอกเป็นแฟนอายบอกเป็นแฟนบอกเป็นแฟนเป็นแฟนเป็นแฟนบอกเป็นแฟนอายบอกเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายในความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมถ้าอายสิไล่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 เอาไว้ต้องให้มาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอก นางจอง
เออเอาตอนนี้ อีกหนึ่งเพลง
อีกหนึ่งเพลงสำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่ในขณะนี้ครับสามารถเข้ากลุ่มได้เลย
ใช่
ครับผมรายวันก็วันละ119 บาท
ใช่
ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยพี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้
อ่ะเอาจังหวะเติ้ลๆอีกองอิงหนึ่งเพลงลูกมา
ครับผม ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง
เออ
ซาซาบ่ได้บ่พ่อ
ในประเทศและต่างประเทศ
เอาแล้วแต่หนูเอามาปล่อยมา
ทั้งอยู่ที่บ้าน
ทั้ง
เอาแต่มือคีย์บอร์ดก็ได้ค่ะ
เออ
เอาแต่คีย์บอร์ดกันแล้วโอ้
เงาะเอากล่องไม้ลงข้างล่างลูก พี่น้องที่อยู่ไพ่ลมหลอกเฝ้าเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้เราจะเริ่มปล่อยแล้วนะครับหลังจากจบเพลงนี้ของอุ๋งอิงนะครับศิลปินจะขึ้นสู่บนเวทีแล้ว
ครับจบเพลงนี้ โอ้โห
อีกมิติใหม่อีกมิติหนึ่งนะครับอีกไม่
ครับผม
กี่เดือนที่ข้างหน้านะครับเราจะเปิดอีกหนึ่งวง
ไม่กี่เดือนแล้ว ใช่ โอ้
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
เพราะฉะนั้นนะครับศิลปินที่ขึ้นต่อจากนี้ไป
ครับผม
จะเป็นศิลปินที่จะสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้
หน้าตาสิเป็นไปจังใด
แมน
หน่วยการอายุประมาณใดเดี๋ยวสิเกิดพบปะกับพี่กับน้องเพราะนั้นพี่น้องเขาอยู่ฝั่งนอกเฝ้าเขามานะครับมาดู
ครับผม แมน มาสัมผัสกับศิลปินรุ่นใหม่ๆ
ใช่ ซึ่งทำไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนกับบอสโจกับเฮียหน่อยเพื่อนเนาะนะครับอ่ะอาจารย์ยุ่มมาเพียงอย่างลูก
เอาคือเก่าเด้อค่ะ
อย่างคือเขา
เอาคือเก่าได้ค่ะ
เดี๋ยวลาลองก่อนก็ได้อาจารย์จังเล่า
<laughs> โอเค
ไอดินกลิ่นฟางยังหอมจางๆในหัวใจ ป่านนี้จะเป็นเช่นไร หัวใจยังคิดถึงบ้าน มาอยู่เมืองกรุง ไม้มุ่งติดตามความฝัน ถึงแม้จะนานนานนาน ก็ยังตั้งใจไม่ท้อ จากคนมากมายหาความจริงใจไม่ค่อยมี ไม่รู้ใครดีไม่ดี ไม่รู้ว่าใครหลอกล่อ เมืองศรีวิไล ทำไมอยู่ยากจังหนอ ความฝันที่ฉันเฝ้ารอ เมื่อไรจะเป็นดังหวัง มาอยู่เมืองฟ้าแต่ฟ้ามีใจของเรา มีเพียงสายลมเงาเงา มีเพียงแสงดาวระงาน อย่ายอมอย่าแพ้ อดทนแม้สู้ลำพัง หากฝันยังไม่ถึงฝั่งเส้นทางกลับบ้านก็เหมือนยิ่งไกล ตึกสูงร้อยพันขวางกันได้เพียงสายตา แต่รักและความห่วงหา ยังคงส่งถึงกันได้ สวดมนต์ทุกวัน ให้คนทางบ้านปลอดภัยหากแม้โชคดีเมื่อไร คงได้เจอกันอีกครั้ง มาอยู่เมืองฟ้า แต่ฟ้ามีใจของเรา มีเพียงสายลมเงาเงา มีเพียงแสงดา ระงาน อย่ายอมอย่าแพ้ อดทนแม้สู้ลำพัง หากฝันยังไม่ถึงฝั่งเส้นทางกลับบ้านก็เหมือนยิ่งไกล ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่สื่อสาร